ในยุคปัจจุบันเราในยุคปัจจุบันเนี่ย โลกเขาไปเขามีความคิด เราจะเป็นมนุษย์ร่วมโลกกับเขา เดินไปพร้อมๆกับโลกเขาไม่ย้อนถอยหลัง เราก็ต้อง มีความคิดที่ ไม่ใช่เราใช้รถเป็นอย่างเดียว ใช้เครื่องยนต์เป็นอย่างเดียวใช้นาฬิกาเป็นใช้ไม่ใช่อย่างนั้น นะจะใช้ เน็ตเป็นอย่างเดียวคอมพิวเตอร์เป็นอย่างเดียว เราต้องมีความรู้สึกที่ร่วมกับเขาด้วยร่วมกับชาวโลกที่ก้าวไปพร้อมๆกัน แล้วถึงถึงเป็นมนุษย์ที่ไม่ตกรุ่นนะให้เด็กวัยรุ่นเนี่ยเขาจะก้าวไป กับโลกโลกใหม่นี่ แต่เราเองถ้าเราผู้ใหญ่ล้าหลังต้องยอม ยอมให้เขาก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปทั้งความคิดก้าวไปทั้ง เรื่องศิลปะวัฒนธรรม ที่เป็น ร่วมสมัยเหมือนกับที่เขารู้จักใช้ของใช้ของสอยใช้เทคโนโลยีต่างๆ เหมือนกับนี้เหมือนกันเราถึงก้าวไป ทั้งจิตวิญญาณและร่างกายทั้ง physical ที่ก้าวไปได้เราต้องก้าวไปพร้อมๆกับอารยประเทศเขา เรารั้งอยู่ไม่หยุดหรอกเหมือนสายน้ำเราดึงกลับไม่ได้ งั้นเราต้องปล่อยให้ไปงั้นเราถึงต้องมี contemporary มีศิลปะสมัยใหม่มีหอศิลป์มีพิพิธภัณฑ์มีอะไรต่างให้เราอยู่ในโลกได้ อย่างน่าภาคภูมิ คือผม เป็นคนชอบเขียนรูป ฉะนั้น เมื่อเขียนระยะติดต่อนานๆก็จะเบื่อเรื่องนี้ก็เปลี่ยนเรื่องราวเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่มากจะมีสเก็ตสเก็ตมากๆแล้วเอาสเก็ตมาเขียน concept โดยมากจะบางทีเรื่องเรื่องภายนอกแต่ตอนนี้ไม่ค่อยมี เบื่อแล้ว พอภายนอกมากระทบ ใจเรามากระทบความรู้สึกเรา ก็ express ออกมา เช่นเรื่อง อะไรก็แล้วแต่ที่มันแรงๆข้างนอกอะสังคมอะไรก็แล้วแต่แต่เดี๋ยวนี้เบื่ออยากสบายๆมันก็เขียนอะไรเล่นตามจินตนาการตามจินตนาการที่คิดอยากเขียนนะ เมื่อประมาณหกสิบปีเกือบหกสิบปีที่แล้ว อาจารย์ศิลป์เคยสอนผม ศิลปะ ร่วมสมัย จะเจริญได้เพราะหนึ่งต้องมี ต้องมีหอศิลป์ และหอศิลป์ไม่ใช่เฉพาะเอกชน เอกชนก็ต้องมีแต่หอศิลป์ของรัฐต้องมี แล้วก็สองพ่อค้าประชาชนธนาคารต้องสนับสนุนนะ สามพวกส่วนราชการต้องสนับสนุน และต้องมีนักวิจารณ์ที่ดีด้วยแกบอกสี่ห้าอย่างเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ศิลปะร่วมสมัยเจริญ แล้วผมก็อยู่มาจนอีกหกสิบปีนี่ ก็รู้ว่า สิ่งที่อาจารย์ศิลป์พูดก็เริ่มมีแต่มันช้า ราชการก็ เริ่มเริ่มเริ่มมองเห็นบ้างเกิดมีกระทรวงวัฒนธรรมขึ้น สื่อสารมวลชนอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ศิลป์บอกสื่อสารมวลชนก็เริ่มก็เริ่มดีขึ้นก็ดีขึ้นกว่าเก่าอ่ะ นะ แล้วก็นักวิจารณ์ก็พอมีขึ้นแต่ มันช้าไม่พอ <laughs> ไม่ทัน มันควรจะส่งเสริมมากกว่านี้นี่การจะส่งเสริมมากกว่านี้ก็ส่งเสริมสามสี่สิ่งเนี่ยที่ที่พูดเนี่ยนะ รัฐต้องช่วยด้วยเพราะอย่างไปแสดงงานต่างประเทศไปอะไรเงี้ยรัฐต้องเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นคน เพื่อเผยแพร่ เหมือนกับสิงคโปร์หรือเหมือนเกาหลีที่เขาทำกันนะหรือเหมือนญี่ปุ่นที่เขาทำก็เผยแพร่ รัฐต้องหรือเหมือนจีนที่เขาต้องการเผยแพร่ศิลปินของเขาเพราะมันแสดงเป็นหน้าเป็นตา เป็นความเป็นมนุษย์ความยิ่งใหญ่เหมือนเรายังเรามีพนมรุ้งมีพิมาย มีศรีเจริญมีอยุธยาไว้อวดเขาภูมิใจแต่ไอ้สิ่งปัจจุบันนี่ล่ะต้องให้ศิลปินเขาได้ทำปัจจุบันเพื่ออนาคตของเราด้วยนะไม่ใช่ไปเกาะแต่ของเก่าแล้วก็ ไม่ได้ เพราะเกวียนเราทำสวยไงแต่เราต้องทำรถเป็นว่างั้นเถอะ <laughs> มันต้องเป็นต้องเป็นในโลกปัจจุบันด้วย ความงามก็คือศิลปะ รถรามันจะเกาะถนนจะคุณภาพดีวิ่งเร็วขนาดไหนมันต้องสวยงามด้วย เพราะถ้าเราไม่เข้าใจความงามอ่ะ มันก็ต้องเป็นขี้ข้าทางความคิดทางความงามเขาต้องไป ไปซื้อเขาตลอดบางทีผ้าผืนไม่เท่าไรอ่ะ ไปผ่านดีไซน์ วิตงวิตองมันออกมานะ มันกลายเป็น เสื้อผ้ากลายเป็นแพงกลายเป็นอะไร นี่ถ้าเราจะให้มีสุนทรีภาพเราก็ต้องสร้างเมืองให้สวยงามให้คนเด็กๆเรามีรสนิยมเด็กเราเข้าพิพิธภัณฑ์เข้าหอศิลป์ดูอะไรให้เขามีรสนิยมดีงั้นเราต้องพัฒนาทั้งความงามทั้งสุนทรีภาพทั้งศิลปะด้วยประเทศเราถึงก้าวไปได้ เดี๋ยวนี้มีหอศิลป์ทั่วไปหมด ยังมีนะยังดีกว่ายุคยุคผม แต่หอศิลป์เนี่ย ก็จะเริ่มนั่นแล้ว เริ่มมีอย่างอื่นมาแทนให้แล้ว เช่นผมแสดงงานเนี่ยผมแสดงทาง เฟซบุ๊ก คนก็ดูได้นะอย่างว่านี้เปิดแสดงคนดูได้ แล้วเด็กสมัยนี้ โลกกว้างจนก็ ขายทางเน็ตและรูปอ่ะ ฮะเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนเหมือนกับศูนย์การค้าที่เป็นหลักใหญ่ที่ต้องเข้าศูนย์ค้าเดี๋ยวนี้มันมีขายตรงแล้วเห็นไหมซึ่ง ทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนงั้นเราเปลี่ยนไม่ทันโลกเราคร่ำครึอยู่อย่างเงี้ย เรายังคิดแบบคนเก่าเมื่อยี่สิบปีไม่ได้เราจะมาให้ลูกเป็นอย่างที่เราคิดให้เด็กสมัยนี้คิดอย่างที่เราคิดมันไม่ได้แล้วเพราะเขาฉลาดขึ้น เราต้องยอมรับเราโง่สมัยก่อนตาหูเราแคบเหมือนปู่ย่าตายายเราอะจะมาคิดเหมือนเราเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม เวลาเหลือน้อยแล้วเราเราก็ทำ เราก็ทำเท่าที่ทำได้ก็เสียดายอยากทำอะไรอีกมาก เพราะว่าศิลปะนี่มันที่เขาบอก อาจารย์ศิลป์เคยบอกศิลปะมีแต่หัวไม่มีหาง คือทำยังไงก็ไม่รู้จบ งั้นศิลปินก็ ทุกคนก็ตายก็ตาค้างอยู่อย่างอยากทำอีกแล้วตายทุกคนเป็นอย่างนั้น เพราะนี่มันยังอยากทำอีกยังเห็นช่องทางอะไรทำอีกเยอะ ยังน่าจะก้าวหน้าไปหน้าไปแต่ว่าน่าจะทำอะไรต่อไปอีกมันยังไม่เจอจุดจบ มีคนถามสิ่งที่ภูมิใจอะ ภูมิใจอะไรในชีวิต เช่นภูมิใจได้แห่งชาติ ภูมิใจได้ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย สำหรับผม ผมภูมิใจตัวผมที่ ผมดำเนินชีวิตยังไงให้สามารถดำรงอยู่ได้ โดยไม่ลำบากที่พอเขียนรูปได้ จนตายเนี่ยผมว่าผมภูมิใจที่สุด หรือโชคดีที่สุด ที่ไม่ต้องทรมานเหมือนแวนโก๊ะ นะนี่ผมเอง ยังโชคดีที่ ไม่ได้ร่ำรวยพอพอเลี้ยงตัวได้ที่เขียนรูปจนตายได้ผมภูมิใจแล้ว แล้วผมไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอดตายแล้วเพราะไม่กี่ปีผมก็ตายแล้วแล้วผมอยากให้คนคนอื่นเป็นชอบกวีก็ขอให้เขามีโอกาสได้ทำกวี แล้วให้ให้รัฐสามารถพัฒนาจนรับว่ากวีมีคุณค่าได้ แล้วช่วยกันสนับสนุนทั้งประชาชนทั้งรัฐทั้งเนี่ยช่วยกันสนับสนุน ให้เขาได้ทำสิ่งที่เขารักได้ประเทศมันเจริญ